หลานน่ารักจังเพิ่นว่าเนาะคือ คือหน้าเพิ่นล่ะครับ หน้าเพิ่นแฮ่งตาฮัก น้องเขตอนุมัติบ่เสื้อแขนกุด ส่งมาครับส่งมาโลดส่งมาโลดแต่ผมให้ใส่ละ ส่งมาเดี๋ยวผมให้ใส่ให้น้องใส่อยู่บ้าน
ฮัลโหลไทยวินเนอร์ นอนแล้ว วินเนอร์นอนละค่ะวินเนอร์นอนแล้ว วินเนอร์นอนแล้วมากินละเฟอเดี๋ยวเดี๋ยวพามากินเฟอเบิ่งแน่เออนี่
กินอิ่มแล้วบ่อิ่ม
เฟอหลานพี่นู่นนี่
นี่แหละครับอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
จักอยู่บ่นู่นนี่เพชรเหนียวนี่ เบิ่งหลานเพิ่นแบบร้ายเลย
ส่งชุดกระโปรง ไปให้นะใส่ดูบ้างโอเคครับเดี๋ยวผมใส่ครับเดี๋ยวผมใส่
เออเออเป็นคนเป็นคน
ถ้ายาวถ้ายาวน้องใส่ถ้าสั้นเดี๋ยวผมใส่เองครับ
พอพอพอตัวจริงอะโคตรน่ารักเลย
อยู่ที่ไหนกันครับอยู่ที่ร้านเฝอพี่นุนีครับผมที่ซอยกรุงเทพกรีฑานะครับผมถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ไอ้ไอ้เขตคือตาหักแท้ค่าเพิ่นว่าแม่นบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นเขาเพิ่นเขาว่าบ่
แมง
แม่นนี่คือ
ตาฮักตาฮักบัว
ไผ อยู่จังหวัดใดครับ
บนค่ะ
อุดรอยู่อุดรครับแต่ก็อยากไปอยู่อุบลครับ วันนี้น้องใส่ขายาวบ่
พะเยา